ว้าว สวยๆจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอากล้องหลังนะคะ น้ำตัวเตี้ยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะรับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านนะจ๊ะมื้อนี้ อากาศ อุณหภูมินะคะก่อนที่น้ำจะออกมา13องศานะคะแล้วก็มีแดดลำไรนะคะลำดีลำไรเนาะจ้ะเนาะ กลางคืนมาน้ำนอนบ่หลับจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำมีความกังวลนะจ๊ะ น้ำจะได้ นัดไปฉีดวัคซีนเนาะจ้ะเนาะน้ำก็เลยออกมาเฟซลูปจักหน่อยนะจ๊ะ ถ้าออกมาเรายานจะคล้องเป็นไข่เนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้น้ำออกมาเบิ่งจ้ะ น้ำมาเจออีหยังจ้ะเต็มเลยจ้ะ แล้วน้ำจะเอากล่องล้างนะคะแต่ว่าน้ำก็ซื้อบ่ได้เก็บนะคะเพราะว่า หนึ่ง ถ้าเก็บไปน้ำก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้ะเพื่อนๆก็เสียดายเนาะจ้ะก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่กับธรรมชาติที่จุดีกว่านะคะ จ้ะเพื่อนๆยาวไปเลยนะคะอันนี้เป็นผักกูดฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ผักกูดชนิดนี้กินได้ด้วยจ้ะเพื่อนๆน้ำมานะคะ เพิ่นอาจจะขึ้นสูงแล้วนะคะแต่ว่าถ้าน้ำจะเก็บนะก็เก็บได้นะคะเพื่อนๆ เพิ่นเกิดในที่สะอาดแล้วก็ปลอดสารเนื้อจ้ะเพื่อนๆทานได้นะคะ โดยส่วนตัวน้ำจะเอาไปต้มนะคะเพื่อนๆนอกน้ำแล้วก็ เฮ็ดยำนะคะใช้แทนผักกระเฉดน้ำนะคะ ผักกูดอยู่นี่ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ทานได้นะคะกินได้นะคะบ่ได้มีพิษมีภัยอหย่างแล้วก็เพิ่นจะเกิดในแหล่งที่สะอาดมากนะคะเพื่อนๆเบิ่งจากน้ำที่อดใจได้บ่จ้ะ ก้อนน้อยๆก็ยังมีอยู่นะคะนี่จ้ะ นี่นะคะ ผักนาฟื้ริงมานี่เพิ่นจะเกิดมาหลายอย่างจ้ะ นี่ค่ะก้อนน้อยๆนะคะ หรือบอสันน้ำอาจจะ หลังจากที่น้ำไปฉีดวัคซีนเนาะจ้ะเพื่อนๆกลับมาเนาะจ้ะ น้ำก็จะพาเพื่อนๆอัน กลับมาเก็บนะคะเบิ่งค่ะเบิ่งว่าแล้วน้ำก็จะอัปเดต ว่า จะมีอันอาการจังไดบอเนาะจ้ะเนาะ น้ำก็เลยอัน มีความคิดว่าน้ำจะมาอีกรอบนึงนะคะมาเก็บ นี่จะเพื่อนๆเบิ่งนะคะ เต็มเลยค่ะ ต้นไม้นี่มัน ลมพัดเนาะจ้ะลมแห้งนะคะ เพิ่นก็เลยหักลงมาจากเพื่อนๆเบิ่งจากเมืองนี้นะคะ ถ้าอากาศดีนะคะแต่ว่าถ้าอากาศบ่ดีน้ำก็บ่ได้มานะคะเพราะว่าถ้าฝนตกเรา เข้าป่าเรารู้สึกว่าอากาศอยู่นี่มันชื้นละ เจ้าของจะบ่สบายนะคะ เพราะว่าการที่เฮาเตรียมตัวพูนจากก่อนนั้นนะคะ เตรียมตัวไปฉีดวัคซีนนี่ หนึ่งเฮาก็ต้องบ่เป็นไข้นะคะ บ่เป็นไข้บ่เป็นหวัดเนาะจ้ะเฮาจังสิได้รับวัคซีนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยน้ำเสียดายนะคะ กินบ่ทันจ้ะเพื่อนๆกระเทียมปลากะมี ผักกูดกะขึ้นย่ามนี้นะคะ แล้วเพิ่นเกิดตามธรรมชาตินี่เพิ่นใหญ่เร็วนำจ้ะเพื่อนๆ บางเพื่อนๆบางคนเพิ่นกะเก็บแล้วก็เอาไปนอกไว้ยามหน้าหนาวนะคะ นอกต้มแล้วก็ ล้างน้ำเย็นเนาะจ้ะเนาะ นอกเขาซองฟิตนะคะยามสิเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็เอาออกมาจ้ะ น้ำคืออันซ่อนเถอะจ้ะเพื่อนๆ หรือว่าจะเก็บไปเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปจ้ะเพื่อนๆสักหน่อยเนาะค่ะเนาะจักอันแล้วแรงหนึ่งนี่แหละค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้ำจะพาเก็บจ้ะ นี่จ้ะ ยอดอวบบวบจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผักกูดที่ทานได้กับผักกูดที่เป็น พิษนะมันเบิงง่ายอยู่นะคะเพื่อนๆ อันที่กินได้นะ ใบตายเพิ่นนะจะเป็นคือปีกเงียวปีกนกนะคะเพื่อนๆนี่จะลักษณะนะคะ แบบมีพิษนะมันจะเป็นขนเพิ่นก็จะหนาๆนะคะเพื่อนๆขนหนาๆแล้วก็เวลาเขาเก็บจังสิ เอาขนเอาหยังออกเอาออกยากจ้ะเพื่อนๆแบบนี้ทานได้นะคะน้ำเก็บ มาอยู่นี่10 ปีเนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่น้ำจะ เก็บเฮากับศึกษา เขาไปเบิ่งใน เพื่อนๆเนาะจ้ะในกลุ่มหลายๆคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆผู้ใดลองกินมาจังซี่กะ กินเทื่อละหน่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆอย่ากินหลายนะจ๊ะ แล้วก็สังเกตอาการเจ้าของน้ำด้วยจ้ะ แต่โดยส่วนตัวน้ำบ่ค่อยแพ้นะคะผัก ที่เจ้าของเคยมาเก็บ แล้วก็ปรุงเป็นอาหารทุกปีเนาะจ้ะ น้ำก็ บ่เป็นหยังนะคะ ถ้าเพื่อนๆผู้ใดบ่มั่นใจก็ลองศึกษาดนดีโดนๆก่อนเด้อจ้ะเด้อ จังว่าเก็บ เพราะว่าผักบางชนิดนะมันก็จะมีคู่แฝดเนาะจ้ะเนาะ เวลาเราเก็บเราก็ศึกษาดูดีๆก่อนจ้ะ ขออนุญาตด้วยจ้ะเพื่อนๆน้ำกองไว้นี่นะคะ มาเอากอนี่จ้ะ ตะปุตะปิอยู่จ้ะ ตะเมาะตะแมะอยู่ แกงส้มกระแสบนะคะเพื่อนๆ แนะนำจังสิเอาถุงออกมาใส่จ้ะ แกงส้มใส่กุ้งนะคะแล้วก็ เห็ดผัดผักเนาะจ้ะเนาะผักน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เห็ดยำนะคะ ใช้แทนผักกระเฉดนะคะ เพราะว่าผักกูดอยู่นี่รสชาติเพิ่นจะคล้ายๆผักกระเฉดนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เฮาหลอกออกดีๆล้างทำความสะอาดเนาะค่ะเพื่อนๆต้ม ขออนุญาตเว้าไปนำอันเก็บไปนำด้วยจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เราเลือกเอาออกอวบๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ เพิ่นเกิดในที่สะอาดนะคะเพื่อนๆติดๆกับแม่น้ำจ้ะ ผักกูดนี่ ตัวใดเพิ่นใหญ่หนาก็จะปล่อยนะคะ เลือกมองที่มัน เลือกอ่อนๆจากเพื่อนๆ ถ้าเกิดอากาศดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะ ฉีดวัคซีนแล้วเดี๋ยวน้ำจะมาอัพอาการว่าน้ำมีผลข้างเคียงอย่างบอนะจ๊ะ แล้วน้ำจะพาเพื่อนๆมาเก็บอีกรอบนะคะ ถ้าอากาศบดีกะบ่ได้มานะคะจะนั่งเว้าอยู่เฮือนเนาะจ๊ะเนาะว่า จะเกิดอาการหยังบ่รับวัคซีนเนาะค่ะเพื่อนๆจ้ะ พูนจ้ะเพื่อนๆตะเนาะตะแนะแซวอยู่ ตุปุตุปิหักเสียง ดังสนั่นเลยจ้ะ มื้อนี้มาบ่มีเพื่อนนะคะ เพราะว่าตามจริงน่ะก็อากาศบ่ดีน้ำจะบ่ค่อยอยากมาจ้ะนัดหมู่แล้ว ถ้าเพิ่นมาถ้าฝนตกก็ต้องพาเพิ่นออกมาค่ะ คือมื้อนั้นมาเก็บกระเทียมน้ำกลับไปน้ำก็เป็นไข้จ้ะ ว่าช่วงนี้ต้องเตรียมตัวนำค่ะ เตรียมตัวไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เลยมาคนเดียวจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเก็บกะใส่เวลาโดนเติบอยู่นะคะ เพื่อนๆมีเมนูหยังกะ เขียนมาใต้คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ มีใครมีเมนูเด็ดเกี่ยวกับผักกูดเนาะจ้ะเนาะ เขียนมาใต้คอมเมนต์นะคะ ก่อนที่ตลาดสดจะว่ายเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะอยู่ไกลๆนึง นี่จ้ะ เก็บไปเท่าที่ตัวเองกินได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะ ถ้าเก็บไปหลายๆกับไปไหหมู่กับไปมาหาสู่กันกะยังบ่ทันได้ปกติปานใดจ้ะเพื่อนๆ ก็ยังต้องเข้มงวดอยู่จ้ะ น้ำว่าซื้อมาเบื้องต้นนี่จ้ะ นี่ค่ะ แบบกินได้เบาแล้วอีกก็ขอเธอด้วยจ้ะเพื่อนๆเบิ่งง่ายนะคะ เอาเมื่อกี้ตาน้ำแวบไปจ้ะเพื่อนๆ น้ำเห็นแล้วจ้ะ แบบที่ กินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แล้วน้ำจะขออนุญาตเพื่อนๆถ่ายรูปด้วยจ้ะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆน้ำผ้ามาไกลๆนะคะที่กินบ่ได้นะคะ เมื่อกี้พ่อน้องเพื่อนพายาเพื่อนมาเอากระเทียมไปปลูกจ้ะแล้วไปขุดซอยเพื่อนนะคะ นี่จ้ะ ลักษณะคนเพิ่นจังสีนะคะ อยู่นี่เพิ่นบ่กินนะคะ แต่ว่าบางประเทศอาจจะกินนะคะ แต่ว่าอยู่เยอรมันนี่ คนไทยไกลบ้านจะบ่กินกันนะคะ ลักษณะจังสีจ้ะ อันนี้คือทานได้นะคะ นี่จ้ะ ถามว่าเปรียบเทียบเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดหูแล้วกะบ่เป็นหยังนะคะ คือเอามาเสริมกันมีหยังกะแบ่งปันกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเป็นกอนี่นะคะ เพิ่นอยู่ติดกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ทานได้จ้ะ แนะนำจะมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ แต่เพิ่นยังหน่อยอยู่นะคะ เห็นบ่จ้ะเพิ่นจะเขียวคือกันกับยกจ้ะที่กินได้นะคะ อันนี้ทานไม่ได้จ้ะนี่ เห็นบ่ค่ะ ขนเพิ่นจะหนานะคะ นี่ ขนหนาแล้วก็เอาออกยากนะคะ เห็นบ่โขดบ่ค่อยอยากออกนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ มือคนเขาปลากะจะประมาณนี้ด้วยจ้ะ นี่ค่ะ สั้นละค่ะเพื่อนๆ เจอกันโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆแรงใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย